ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ที่จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้เวลา 19:23 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ณ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ของโรงเรียน ซึ่งครูนักเรียน ภาครัฐ เอกชน ประชาชน ร่วมมือกันดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE นักเรียนมีความตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทจากรุ่นสู่รุ่น ส่งผลให้สมาชิก TO BE NUMBER ONE โดดเด่นด้านการเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด มีจิตอาสา ในปี 2561 โรงเรียนจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE มีกิจกรรมเช่นจัดประกวด TO BE NUMBER ONE Idol ประจำปี จัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก จัดการรายการวิทยุเสียงตามสายกระจายข่าว TO BE NUMBER ONE ทุกสัปดาห์ ส่งผลให้สมาชิกมีพื้นที่แสดงความสามารถ มีเป้าหมายในชีวิต มีจิตอาสา ผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีได้กลับตัวมีพฤติกรรมดีขึ้น และได้รับการยอมรับ จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ตามหลักการเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ให้คำปรึกษาพัฒนา EQ โดยการร้องเต้นเล่นเกมฝึกสมองและศิลปะ ถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทรงฟังคำกราบทูลรายงานการดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งน้อมนำพระปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางหลักในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์หลัก และประกาศวาระของจังหวัดสมุทรปราการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ให้ทุกหน่วยงานใช้เป็นแนวทางหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ลงนามข้อตกลงร่วมกัน ปัจจุบันเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชรปีที่ 2 โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ TO BE NUMBER ONE พร้อมทั้งพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ TO BE NUMBER ONE จากนั้นพระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านการุณา ที่มุ่งมั่นจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เราได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก TO BE NUMBER ONE จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัด เพื่อให้มีแนวทางการจัดการปัญหาต่างๆอย่างเหมาะสม จังหวัดสมุทรปราการมีสมาชิก TO BE NUMBER ONE กว่า 285,000 คน คิดเป็นร้อยละ 96 ครอบคลุมทั้งสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ สถานพินิจ โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต TO BE NUMBER ONE ร่วมกับ TO BE NUMBER ONE Idol โรงเรียนราชวินิตบางแก้วส่งสมาชิกเข้าร่วมประกวด TO BE NUMBER ONE Idol และ TO BE NUMBER ONE Teen Dancer ทุกปี ที่ผ่านมาจังหวัดสมุทรปราการมี TO BE NUMBER ONE Idol รับระดับประเทศแล้ว 11 คน